ตอนนี้ก็ไปอยู่กันที่ ผึ้งหวานรีสอร์ทนะ ใหญ่ดีสวยมากหรูมาก แต่ว่าจะได้พักแต่เป็นห้อง เป็นห้องธรรมดาบ้านจะไม่มีเลย เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องประชุม ห้องประชุมอะไรครับเน็ต
ชงโค
อ่าเชิญค่ะ
ครับ เขาบอกว่าจุได้สองร้อย max สุด theater สองร้อยแปดสิบคน แต่ว่า ถ้าเหมือนเอาของออกก็สามร้อยก็ได้ ไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าห้องพักจะได้เป็นโรงแรมหมดเลย ก็ไม่เป็นไรก็เปลี่ยนแนวบ้างอะไรบ้าง มีห้องกัน
นี่สมมติจะแบ่งห้อง ใช้ห้องแบ่งเป็นห้องโถงอะไรได้ เดี๋ยวขออนุญาต
อ๋อนี่คือเป็นห้องเล็ก
อ่ะไม่ห้องเล็กห้องกลางอยู่ จะเป็นลักษณะเท่านี้
ค่ะ
โอเคไหม
อ๋อ
นี่เจ็ดสิบท่าน
ครับ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ได้
ลาน
อ่าเขาเรียกลานกาสรอง
นี่ ครับ
นะคะ คือหนึ่งจะใช้ที่สนามฟุตบอลก็ได้ลานกาสรองก็ได้ หรือสนามไดกอล์ฟก็ได้
อืม
สามสามสนามนี่สามารถใช้ได้หมดเลย
นี่ครับเข้าไปดูเนี่ย นี่ฮะ ลานอันนั้นทางเข้าทางเข้ารถก็จะมาจากทางนี้ นี่เดินน้องก็เดิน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 มาแล้วก็สนาม
อ่าห้องโม่ เห็นไหม
โอ้โห
ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ปรากฏให้เต็มพิกัด สามร้อยนี่สบายสบายเลย โอเคไหม
ได้ครับ
นี่คือห้อง
อันนี้ โซนโรงแรมนะครับผม
อันนี้จะเป็นห้องอาหาร อาหารเช้านะคะ
แล้วถ้าอาหารกลางวันจะเป็น
ก็ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำอะไรก็สามารถได้ตรงนี้หนึ่งจุด
อันนี้ได้เก้าสิบ
นะคะ อันนี้เก้าสิบท่าน นะ
เก้าสิบคน
อ่าเก้าสิบท่าน อาหารเช้าก็ที่นี่ อาหารกลางวันก็ที่นี่แต่ถ้าเก้าสิบท่านไม่พอพี่ทัศน์จะแบ่งไปนู่นเลยโซนหน้าสปาแล้วก็รายข้างนอกเลย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อได้ครับอันนี้คือ
คือบริเวณคือจัดลายให้คุณเต็มพิกัดและสถานที่และสามารถนั่งได้หมด
นี่คือรอบๆ
คือจริงๆก็อยากให้ใช้ที่นี่นะ
สปา
เพราะว่าเดี๋ยวดูเรื่องห้องพัก อ่า
อ๋อกินข้าว
เนี่ยสอย่างนี้ข้อมูลมันมีอยู่ในนี้แล้วนะคะ
อันนี้คือร้อยสิบห้าคนอยู่ตรงนี้หมดเลยเหรอ
อ่าตอนนี้เลยสามชั้นปหนึ่งปสองและปสาม
อืม
ห้องนี้ อันนี้เป็นห้องพักห้อง superior
สองเตียง
ตรงนี้จะมีทั้งหมด แปดสิบสี่ ห้อง
ก็มีเตียงเสริมได้
ใช่ เดี๋ยวเราก็ขยับได้
ค่ะ
จะนอนสามนอนสี่กับคุณพิจารณาดูเพราะว่าห้องนอนก็กว้างพอเหมือนกัน
ถ้าเกิดว่าจะนอนสี่อย่างเงี้ยค่ะเราเอาโซฟาออกได้ไหม้
ได
อ๋อ
แต่มาตรฐานจริงๆอะได้แค่สามนะ
ค่ะก็คือเตียงน่าจะเสริมอะค่ะจะเป็นเป็นเบาะ
เตียงเสริมก็จะเป็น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 เตียงให้แล้วเป็นเบาะให้
ยังไงก็ได้เหรอคะ
ค่ะคือคือเอ่อไม่ได้เตียงอย่างนี้เป็นเตียงเสริมขึ้นมา
อืม
สามารถพับเก็บแต่ที่นอนก็คือเป็นที่นอนขึ้นมาค่ะใช่ที่นอนก็อย่างนี้เลย
ก็เป็นแบบ
นะครับ มอไซค์ที่เราเช่ามาครับสองร้อยบาทที่โค้งโค้งอะไรนะเน็ต
ปอปลา
โค้งประปานะครับ แล้วนี่ <laughs> สภาพเน็ตตอนนี้นะครับเพื่อนๆดูครับเฮสตีสัมพันธ์
ต้องทุ่มเทมากเลยค่ะงานนี้
ลงทุนมากนะครับปีนี้ ทุ่มเท มากๆโอเคครับไปที่สุดท้ายนะครับ